ตรวจเช็ค service ตรวจเช็คในทุกจุดก่อนทำการทำสปานะครับสำหรับคันนี้เป็นรถเข้าใหม่นะครับตอนนี้อยู่ในขั้นตอนการตรวจเช็คสภาพนะครับในส่วนของระบบของเครื่องยนต์ระบบของช่วงล่างนะครับและในระบบของระบบการทำงานของระบบไฟฟ้านะครับคันนี้นะครับเป็น E320 CDI นะครับเครื่องยนต์ดีเซล 6 สูบนะครับก็เป็นรุ่นเอวังกาศด้วยสำหรับคันนี้นะครับในส่วนของนะครับ ในห้องเครื่องยนต์นะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เป็นเครื่องยนต์ดีเซล ก็มีหลายจุดหลายอย่างเลยนะครับที่ต้องทำการ recheck ในทุกจุดนะครับส่วนแรกเลยก็คือในส่วนของเครื่องยนต์ก่อนนะครับ ส่วนของนะครับรอบเครื่องยนต์ก่อนนะครับรวมถึงระบบหัวฉีดของเครื่องยนต์นะครับ เดี๋ยวผมเปิดนะครับในฝาปิดด้านบนนี้ นะครับให้ดูก่อนนะครับในจุดที่เราต้อง ตรวจนะครับตรวจเช็คนะครับ คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล V6 นะครับก็นะครับจะเป็นการทำงานของ ฝั่งละ3สูบนะครับแล้วก็มีหัวฉีดบริเวณด้านซ้ายและด้านขวารวมกันเป็นแล้วก็6สูบนะครับหรือ6หัวที่ต้องทำการตรวจ recheck รวมถึงในส่วนของท่อยางต่างๆนะครับบริเวณกรองน้ำมันดีเซลนะครับจุดของเซ็นเซอร์ต่างๆเดี๋ยวมีการตรวจเช็คใหม่ทั้งหมดนะครับ ก็อยู่ในขั้นตอนการทำ service อยู่นะครับ หลังจากนี้นะครับก็จะเป็นการทำสปาแบบพรีเมียมนะครับ และในเช็คตรวจเช็คใน ระบบของงานสีนะครับ ในส่วนของงานภายใน นะครับ ในส่วนของไฟหน้านะครับรวมถึงระบบของช่วงล่างต่อไปนะครับก็เดี๋ยวจะพาชมรอบๆคันก่อนนะครับในสิ่งที่นะครับต้องทำการนะครับ recheck หรือในการตรวจเช็คแล้วเราก็มีการ checklist ออกมาทั้งหมดแล้วนะครับในส่วนของคันนี้นะครับที่มีหลายจุดเลยที่ ต้องเปลี่ยนนะครับ ในส่วนของรุ่นนี้เป็นล้อแม็กขอบ 17 นิ้วนะครับก็เป็นลายของรุ่นเอวังกาศเลยนะครับ งานสีของคันนี้นะครับจะมีริ้วรอยค่อนข้างน้อยนะครับสำหรับคันนี้ก็ยังทำการปรับสภาพของตัวสีได้อยู่นะครับก็เป็นวิธีการขัดนะครับแบบถูกวิธีนะครับ และ ด้านนอกเนี่ยอาจจะมองเห็นริ้วรอย เล็กน้อยมากนะครับก็ อาจจะเห็นได้ยากนะครับถ้าอยู่ ในภาพนะครับ แต่ตัวในความเป็นจริงแล้วก็เดี๋ยวทำการปรับสภาพออกมาก็จะอยู่นะครับใน ก็จะมีความสดใสของตัวรถที่มากกว่านี้นะครับอีกหลายเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเดี๋ยวพาชมในส่วนของภายในด้วยนะครับที่ต้องทำการปรับสภาพ นะครับในส่วนของ ส่วนภายในที่ต้องทำการปรับสภาพเนี่ยก็บริเวณลายไม้ทั้งหมดนะครับในส่วนของวัสดุที่แบคทีเรียที่เป็นหนังเนี่ยเดี๋ยวเราปรับสภาพใหม่ทั้งหมดเลยนะครับ เบาะนะครับบริเวณคนขับ นะครับเดี๋ยวจากการทำสปาออกมาก็จะกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งเลยรวมถึงการฟื้นฟูสภาพของหนังนะครับซึ่งคันนี้ก็เป็นเบาะภายในเป็นเบาะหนังแท้ ลายไม้ต่างๆนะครับ ผ้าหลังคานะครับการทำงานของ ที่บังแดดด้านหน้านะครับการทำงานของระบบไฟส่องหน้านะครับการทำงานของระบบ หลังคาสลูปด้วยนะครับเพราะว่าคันนี้ก็ เป็นรุ่นพิเศษนะครับที่มีหลังคาสลูปมาจากโรงงานนะครับ ตรวจเช็คในทุกจุดในการทำงานของระบบกระจกสลูปนะครับ ในส่วนของด้านหลัง นะครับ ในส่วนของด้านหลังนะครับเบาะคันนี้ก็เดี๋ยวทำการฟื้นฟูปรับสภาพหนังเช่นเดียวกับด้านหน้า ทำเสร็จแล้วก็ นะครับจะมีคะแนนที่ค่อนข้างสูงสำหรับคันนี้เลยนะครับตรวจเช็คระบบไฟฟ้าต่างๆภายในตัวด้วยระบบแอร์นะครับทุกจุดเลย ระบบช่วงล่างนะครับเราก็นะครับ จะทำการเหมือนในลักษณะคันนี้นะครับคันนี้เป็น W212 เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเช่นเดียวกันนะครับ ขั้นตอนต่อไปของนะครับ W21 ที่เป็น E230 CDI คันนี้ก็จะอยู่ในตำแหน่งนี้เช่นเดียวกันนะครับหลังจากที่คันนี้เสร็จนะครับคันนี้ตอนนี้นะครับก็มีการตรวจเช็คในระบบของช่วงล่างนะครับรวมถึงการเปลี่ยนถ่ายของเหลวนะครับน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์กรองเกียร์ยางอ่างเกียร์รวมถึงน้ำมันเฟืองท้ายนะครับตรวจเช็ค ในส่วนของระบบช่วงล่างทั้งหมดนะครับ ในลักษณะนี้ก็ บริเวณด้านล่างเนี่ย นะครับก็เดี๋ยวมีการเปลี่ยนในส่วนของของเหลวทั้งหมด ตรวจเช็คในทุกจุดนะครับคราบน้ำมัน ต่างๆบริเวณห้องบริเวณใต้เครื่องยนต์ บริเวณ เกียร์นะครับอ่างเกียร์ต่างๆนะครับยางแท่นเครื่องแท่นเกียร์ จุดนี้นะครับก็เป็นอีกจุดที่ต้องตรวจเช็คใหม่ ทุกคันในลักษณะนี้ คันนี้ก็จะมีนะครับคราบบริเวณน้ำมันอยู่บริเวณด้านล่าง อ่างเครื่องยนต์นะครับ ก็มีจุดรั่วซึมอยู่นะครับก็เจอปัญหาแล้วเดี๋ยวก็ทำการสวิตช์ สำหรับคันนี้ก็เป็น W22 E250 CDI คันนี้เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ในส่วนของตอนนี้ก็รถอยู่ในลักษณะของบริเวณด้านบนลิฟต์ก็อาจจะไม่มองไม่เห็นเครื่องยนต์นะครับก็พาชมในส่วนของนะครับ บริเวณ ด้านใต้ท้องในจุดที่ต้องทำการเปลี่ยนหรือในการ service ก็ทุกคันจะอยู่ในภาพแบบนี้ทั้งหมดนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ลูกค้าสอบถามเข้ามาเยอะสำหรับ W212 ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซล และรวมถึง W211 ที่เป็นโฉม Facelift หรือโฉมหน้าธนูแล้วที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลเช่นเดียวกันนะครับสองรุ่นนี้นะครับเป็น 2 รุ่นที่หลายท่านมีความปรารถนาอยู่ทั้ง 2 รุ่นเลยนะครับ ในความคลาสสิกของ W211 เนี่ยยังครองใจหลาย ๆ ท่านอยู่ที่เป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับ ก็สำหรับวันนี้ก็จะพาชมในส่วนของเบื้องต้นตรงนี้ก่อนนะครับ อัปเดตในการทำสปาก็จะเป็นวิดีโอต่อไปนะครับสำหรับ Mercedes Perfect วันนี้ก็แจ้งในการ service นะครับในขั้นตอนในการทำคร่าวๆประมาณนี้สำหรับท่านใดที่สนใจรถยนต์ Mercedes-Benz สามารถติดต่อได้ที่ Mercedes Perfect เบอร์โทรศัพท์ 081 459 1121 081 459 1121 รถยนต์ Mercedes-Benz ของ Mercedes Perfect มีการรับประกันหรือการการันตีในทุกคันนะครับ Mercedes Perfect VR Family.